Gen C Reporter พระนักสื่อสารจังหวัดพะเยาและนักเรียนโรงเรียน ถ้ำปินวิทยาคมนะคะ พาไปดูการปรับตัวของโรงเรียนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โรงเรียนที่นี่ยังเปิดการเรียนการสอนกันตามปกตินะคะ แต่ว่ามีมาตรการป้องกันอย่างเข้มข้น ติดตามจากรายงานค่ะ
ช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงกระจายในหลาย ๆ พื้นที่ ทำให้สถานศึกษาหลาย ๆ แห่งต้องปิดการเรียนการสอนและต้องเรียนออนไลน์ค่ะ
แต่ที่นี่โรงเรียนของผมยังเปิดทำการเรียนการสอนตามปกติ วันนี้ผมเลยอยากจะพาไปดูการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันได้เลยครับ
โรงเรียนถ้ำปินวิทยาคมของพวกเราเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียนอยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าคน นักเรียนส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กในตำบลบ้านถ้ำและตำบลใกล้เคียง ตอนนี้โรงเรียนของเรายังเปิดทำการเรียนการสอนตามปกติ ภายใต้มาตรการการดูแลด้านสาธารณสุขค่ะ
ในปัจจุบันเราจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติ หรือที่เรียกว่าออนไซต์นะคะ นักเรียนยังมาโรงเรียนตามปกติ แต่เรามีมาตรการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน เราก็จะจัดโต๊ะให้กับนักเรียน โดยมีการเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ และที่สำคัญคือทุกเช้าเราจะมีกิจกรรมหน้าเสาธง เราก็จะประชาสัมพันธ์ และก็เน้นย้ำในเรื่องความปลอดภัยในการรักษามาตรการเช่นนี้
เมื่อมีการจัดการเรียนการสอนแบบนี้ ก็ทำให้นักเรียนและผู้ปกครองมั่นใจยิ่งขึ้น และยังทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ไปพร้อมกับเพื่อนๆค่ะ
รู้สึกปลอดภัยแล้วก็สบายใจค่ะ ที่โรงเรียนได้จัดมาตรการนี้ขึ้นเพื่อรักษา ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราที่เป็นโควิดค่ะ แบบมาเรียนตามปกติจะดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันเพราะว่าการเรียนแบบออนไลน์มันทำให้เราไม่ไม่เข้าใจ แล้วก็การเรียนแบบออนไลน์มันทำให้เราไม่ได้โฟกัสจดจ่อเกี่ยวกับสิ่งที่ครูสอนค่ะ
มีมาตรการรักษาการแพร่ระบาดของโรคอย่างอย่างเข้มข้นนะครับ ทั้งเรื่องของการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียนนะครับ การล้างมือบ่อยๆนะครับ เราทำจุดล้างมือให้เด็กเป็นจำนวนมากนะครับ ให้เพียงพอต่อการใช้งานของนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับเรายังพยายามสร้างความตระหนักให้นักเรียนทุกคนนะครับ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเป็นการรับผิดชอบต่อตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นเป็นการรับผิดชอบต่อเพื่อนๆทุกคนในโรงเรียนด้วยนะครับ แล้วเราก็ได้เน้นย้ำนะครับให้เด็กๆทุกคนนะครับนำเอาวิธีปฏิบัติดังกล่าวนะครับจากโรงเรียนนะครับไปใช้กับที่บ้านไปใช้กับชุมชนด้วยครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันครับ
นี่ก็คือความพยายามของโรงเรียนของเราที่จะดูแลสุขภาพของทุกๆคน พร้อมกับให้นักเรียนได้นำความรู้จากการปฏิบัติจริงในการดูแลป้องกันโควิด สิบเก้า ไปขยายผลในครอบครัวและชุมชนต่อไปครับ